อืม
คุณแก่ได้ไหมคะ เห็นคุณแล้วอยากอยากยังไงอยากกินน้ำ
เจทำไมเปลืองน้ำ
ยุ่งมันเรื่องของฉันไหมล่ะให้มาช่วยกิน
ไอ้แม่น้ำนักนะ
มีน้ำมะนาวอยู่ฮะโอ้ยไม่ใช่ชู้นะวะบนนี้โอเคบนนี้
ก็
โอ้แซ่บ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 อ่าว้ายพอดีเป้งก็
น้ำนี่คือน้ำที่เทออก
เอาละใครบงไปไปไปชี้ลองมือเจ็บเหรอเดี๋ยวมันแสบเอาละหวานว่ะ
มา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 นี่ หวาน
หวานกับพริกอย่างเดียว
เดี๋ยวเปรี้ยวครีมเปรี้ยวคือเดินคือเมียนะ
ก็จะมา อ่า
นะ
มูจะเกลือให้มาเกิดมานี่โอ้
เกิดวันไหนฮะ
หน้าหมอ
โบ ไอเข็มภาคสองมูจะหัวปี
ไอ้มาเกือบจะได้
โอ้ขนาดเกลือที่ยังบอกหูน่าจะหูวะเอ๊ะเกลือเป็นยังไงวะเกลือสีขาวขาวๆคิงอะอย่างสีขาวๆอยู่ใกล้ๆนะเอามาให้ดูเร็วๆถ้ามันมีอย่างเดียวก็แปลว่าฮะโอ้สาธุขอลื่นลมเถอะอืมพอแล้ว
เออ เราสุดท้ายก็เราสุด
พอแล้วพอแล้ว
อืมงั้นเอา
อืมน้ำเปรี้ยว
เราจะเอามะนาวเลย
ลูกชิ้นเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ
โอ้ยช้ามันรักกันนะ
โอ้ เอาถุงมาแล้วหอนเว้ย
ถึงไม่มี
ไม่มี ใช่ เอา เอาอย่างวะ
หมวก
เอาไป
อุ้ยน้ำเดือด
โอ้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 
โอ้
โอ้เท เทยังไงวะเนี่ย
จ๋า
ใช้กำท่าดีๆเด้อโอ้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 
โอ้โอ้โอ้
อืม
ไอ้น้อยกินเลยใช้ทั้งตัว
ไม่ใช่ใช่ใช่ไม่
อืม
อ๋อ
โอ้พี่พูดอะ
นี่ครับก็คือน้ำจิ้มที่เราตำไว้เมื่อตะกี้นี้ครับ
แล้วที่คอยมาที่หมาเป็นตะคนแบบนั้น
ครับเราจะกินโดยลูกชิ้นครับ
นี่ชีจะกระไปรับตาเข้าด้วยจานอาหารทุกอย่างอะไร
อื
อะไรล่ะ
ม
ขอบคุณนะ
อร่อยปะ
มีมามา
อืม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 
หมดแดง
อืมเอาเราไปแล้วนี่ก็คือฝีมือการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็การนึ่งลูกชิ้นของเรานะครับ นั้นเราขอไปกินกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ไม่รู้เอ้ยเอ้ย